สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่เลยค่ะ SS Coffee Plus นะคะ กาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ อร่อยรสชาติถูกปากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะไม่มีน้ำตาลใส่หญ้าหวานแทน แล้วก็มี soy protein นะคะ เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงให้กับเรานะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะทำให้ผิวของเรานุ่มนวลด้วยเช่นเดียวกันกินแล้วสวยนะคะ กินแล้วก็คืนความเป็นผู้หญิงแถมอร่อยด้วยแล้วก็ไม่อ้วนด้วย ต้อง SS Coffee Plus นะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ1กล่องมี 15 ซอง ราคาขายเพียงกล่องละ 350 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ 3 กล่องแถมฟรีให้ 1 กล่องนะฮะราคาเนี่ยราคาเต็มมันก็หลายบาท เราลดพิเศษให้ไปเลยเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะคะ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 นะคะหรือ LINE แอดสุขภาพดีได้ด้วยเช่นเดียวกัน นึกถึงกาแฟดีๆ ต้องนึกถึง SS Coffee Plus นะคะอ่ะคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับนะคะเขาบอกว่าสื่อถึงใครนะคะ เรามาพูดถึงคุณหญิงกอบโกย ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นพี่เต๋าหรือเปล่านะคะเพราะมีน้องคนนึงบอกเป็นพี่เต๋าทีวีพูลผมไม่ใช่นะคะดิฉันไม่ใช่แต่ดิฉันทราบแล้วว่าคุณหญิงกอบโกยเป็นใครก็เคยทำเพจมาก่อนคุณหญิงกอบโกยนะคะคุณหญิงกอบโกยนะคะโพสต์แซะนางงามหน้าไม่พร้อมนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะเพจของคุณหญิงกอบโกยนะคะ ล่าสุดได้โพสต์ภาพของนางงามมิสยูนิเวิร์สประเทศอื่น ๆ ที่เข้ามาพร้อมข้อความว่าคนอื่นเนี่ยเข้ามาก็พร้อมกับถ่ายรูปนะคะ รอเอารูปไปถ่าย VTR ทันที มารอรับนะคะ เดินพร้อมกับผู้โดยสารทั่วไปไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่ทำไมคนอื่นเขาพร้อม ก็เรื่องของเขาเพราะว่ามึงก็เคยทำนางงามมันอีคุณหญิงกอบโกยแล้วเขาก็คืนเอาเขาก็ยึดลิขสิทธิ์คืนจากมึงนี่มาก่อนน่ะนะคะ ในขณะที่มีคอมเมนต์ต่างๆ เข้ามาว่าคุณหญิงพักแป๊บนะคะทำไมชอบกัดแอนนะคะ แม่กอบน้องพักหน้าค่ะยังไม่ได้เข้ากองค่ะเตือนสติกันหน่อยนะคะ เพราะว่าแกเคยทำเวทีนางงามเวทีหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ส่งออกนะคะทำอยู่ในประเทศนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ตอนหลังเขายึดเวทีคืนนะคะ ยังไม่มีคะแนนค่ะ สงสัยคุณหญิงคงไม่รู้นะคะ เพราะว่าวันๆนั่งแกะนั่งแกะนั่งกัดชาวบ้านทุกทั้งวันนะคะ แม้คอมเมนต์บางคนจะบอกว่าแอนโทเนียมาก่อนขนาดนะคะ กินขนม ทวิตบ้านเขาก็ยังเอาไปลงเป็นข่าวเลยนะคุณผู้ชมนะคะ นี่ไงคุณหญิงดูสิอย่างนี้ทำไมคุณหญิงไม่พูดล่ะคะ คุณหญิงต้องพูดนะคะ คุณหญิงกอบโกยขานะพี่โจต้องพูดบ้างนะคะ พี่โจหัดพูดบ้างนะคะ นะคะเมื่อก่อนพี่โจเคยทำนางงามนี่นะคะ แล้วก็ยึดเวทีคืนนี่พี่โจนะคะ แต่ว่าเวทีพี่โจไม่ดังนะคะ ตามหานะคะยังตามหากันต่อนะเมื่อวานนี้เว็บทีแพเจียนนะคุณผู้ชมเนี่ยเขาลงข่าวกันนะแล้วเขาเอารูปคนที่โพสต์มาลงด้วยนะเป็นกระเทยหัวโปกนะคะเขาบอกตามหามิสสอนอนะคะหลังแม่ปุ้ยTPN ประกาศจับพร้อมให้ค่าหัวด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าคำพูดคำจาเนี่ยมันคือการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาด้วยนะคะล่าสุดในเพจนางงามเกิดการดราม่ากันเกิดขึ้นแล้วก็มีคำว่ามิสสอนอกันอีกแล้วนะคะเขาบอกว่ามีการโพสต์นะคะถึงแม่ปุ้ยTPN ตั้งแต่รางวัลนำจับแม่ปุ้ยเนี่ยเขาโพสต์ถึงรางวัลนำจับนะคะ account นะคะสีดา9ชีวิตนะคะชื่อสีดา9ชีวิตแต่ตอนนี้เธอจะเหลือชีวิตเดียวแล้วนะคะโดยได้โพสต์นะคะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงนะคะและจะไม่ยอมปราณีรางวัลนำจับ 200,000 บาทขาดตัวนะคะและไม่ต้องหาว่าแอนโทเนียเธอเข้มแข็งนะคะเขาบอกว่าโดยนะคะข้อความของสีดา9ชีวิตได้โพสต์ว่าเสนอตัวเป็นเมียให้กับประธานาธิบดีเพื่อแลกกับมงแอบสงสารแฟนหนุ่มนักฟุตบอลนะคะ และก็มีข้อความอื่นๆแต่ดูต่ำเราเลยไม่อยากอ่านดีกว่านะคะก็เป็นนี่แหละค่ะสีแดงอันนั้นแหละค่ะใครที่เข้าไปอยู่ในเพจเพราะว่าเว็บทีเขาลงนะคะว่าทำไมด่าน้องแรงขนาดนั้นนะคะคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะก็บอกแรงมากนะคะฟ้องค่ะอันนี้ฟ้องได้เพราะว่าไปดูถูกเหยียดย่ำเขานะคะอ่ะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อตัวคนน่าจะอยู่ต่างประเทศนะคะแม้กระทั่งคุณหญิงกอบโกยเข้ามาคอมเมนต์ว่ากูไม่หลงกลการสร้างกระแสของอะไรอะแม่ปุ้ยหรอกนะคะ นะคะคุณหญิงกอบโกยก็จะเป็นคนเก่งนะคะเก่งตลอดเวลานะคะแต่ทำนางงามเองไม่ประสบความสำเร็จเคยทำนางงามนะคะสมัยก่อนเวทีหนึ่งนะคะแล้วเขาก็ยึดลิขสิทธิ์คืนนะคะสมัยก่อนคุณหญิงเคยทำนะคะแล้วก็เจเล้งมารวบของคุณหญิงไปและตอนหลังคุณหญิงก็ไม่ได้ทำแล้วคุณหญิงก็โหยหานะคะวันดีก็พูดโพสต์ไปโพสต์มาพูดครับนะคะพูดครับ ผมอย่างนั้นอย่างนี้ครับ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 ทุกคำนะคะจนเขางงว่าตกลงเป็นกระเทยหรือเป็นเก้งกันแน่นะคะอยากจะให้คุณหญิงเนี่ยนะคะเบาๆเพลาๆลงหน่อยนิดนึงนะคะคุณหญิงขานะคะเบาๆนิดนึงนะคะเอาเวลาว่างนะคะไปทำในสิ่งที่คุณหญิงรักนะคะ คุณหญิงก็มีงานนี่คะดิฉันจำได้ <coughs> นะคะหรือว่าช่วงนี้ออเดอร์ไม่เข้าคุณหญิงก็เลยโพสต์ด่าชาวบ้านก็เยอะนิดหนึ่งนะคะคุณหญิงขานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนมาด่าแค่นี้พอนะเร็วมากพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ SS Coffee Plus นะคะอันนี้คุณหญิงกินไม่ได้นะคะต้องผู้หญิงจริงนะคะคุณหญิงไม่มีกีกินไม่ได้นะคะผู้หญิงมีกีกินได้ค่ะนะคะ SS Coffee Plus ไม่มีน้ำตาลใช้หญ้าหวานแทนแล้วก็มีโปรตีนจากคอลลาเจนนะคะแล้วก็มี soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะใครที่ไม่เคยลองกาแฟชนิดนี้ลองดูอร่อยและทำให้เราสวยด้วยเช่นเดียวกันราคาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงมากคุณผู้ชม1กล่องมี15ซองราคาอยู่ที่350 บาทเท่านั้นนะคะคุณซื้อ1กล่องก็ได้แต่ถ้าคุณซื้อ3กล่องแล้วแถมให้คุณฟรีอีก1กล่องในราคาเบาๆนะคะ 1,000 บาทขาดตัวนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ 090-089-9995 9996 090-089-9996 ค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ